อยากรีดเวลาอ่านหนังสือได้ดีขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการสอบได้มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องหยุดงานลาออกจากงาน หรือว่ากระทบกับเงินเดือน คลิปนี้มีคำตอบครับ ต้องบอกว่าผมเองเนี่ยงานแรกที่ผมทำนะครับคือเป็นลูกจ้างชั่วคราวเงินเดือนตอนนั้น 8,900 กว่าบาทเอง ในรูปที่เห็นเนี่ยคือ 16 ปีแห่งความหลังของผมนี่คือ 16 ปีมาแล้วนะครับ ไม่ขอบอกว่าอายุเท่าไหร่ 20 กว่าๆตอนนั้นเนี่ยอยากย้อนเวลาไปมากเลยนะครับ อยากย้อนเวลาไปเปลี่ยนการแต่งตัวไม่รู้อะไรดลใจให้ผมแต่งตัวแบบที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ เสื้อรัดติ้วกางเกงตัวใหญ่ผูกไทอะไรก็ไม่รู้ แต่นอกเหนือจากการย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนไอ้การแต่งตัวเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนนะครับ อยากจะกลับไปแนะนำตัวเองนะวันนั้นคืออยากจะบอกเทคนิคที่ผมกำลังจะแนะนำทุกท่านเนี่ยแหละ เพราะผมเชื่อว่าเทคนิคอันนี้นะครับ วันที่ผมลองผิดลองถูกจนจับเทคนิคนี้ได้ สุดท้ายมันก็ได้ผลดีจนสอบผ่านจนมีทุกวันนี้ แต่กว่าจะเจอไอ้เทคนิคตัวนี้เสียเวลาไปเยอะ ผมจึงทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อแนะนำพี่ๆน้องๆทุกคนที่เป็นลูกจ้างนะครับ พนักงานคนที่ทำงานไปด้วย แล้วก็หาเงินไปด้วยพูดง่ายๆแล้วก็ต้องสอบรับราชการไปด้วยนะครับ ต้องบอกว่าวงจรของคนที่ทำงานไปด้วย แล้วอ่านหนังสือสอบรับราชการไปด้วย อุปสรรคคืออะไรลองดูตามแผนภาพนะครับ ตัวผ่านเวลาของคนที่เป็นลูกจ้างหรือว่าคนทำงานเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างด้วยกัน ภาษาราชการภาษาสวอตเขาจะเรียกว่าอุปสรรคภายนอกกับอุปสรรคภายในนะครับ อุปสรรคภายนอกคืออะไร เราเนี่ยพวกเราเนี่ยครับเป็นมือเป็นทีนให้กับองค์กร หมายถึงอะไรครับ หัวผู้หลักผู้ใหญ่นะ C แบบ C สูงๆเขาจะคิดนโยบาย คิดโน่นคิดนี่โปรเจกต์นั่นโปรเจกต์นี่ เวลาสั่งใครทำครับ กูสั่งลูกจ้าง สั่งพนักงานทำมือเป็นระวิงเลยฮะ หัวคิดจังเลยนะครับ คิดเก่งจังเลยหัวโต แต่แขนขาลีบลูกจ้างพนักงานไม่พอผู้ปฏิบัติงานเนี่ยไม่พอต่อนโยบายนะครับ หัวโตมากแต่แขนขาลีบทำงานกันไม่ทัน เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลให้เวลาในการเตรียมตัวสอบของเราเนี่ยมันลดน้อยจากเดิมมันไม่ค่อยจะมีอยู่แล้ว มันก็ยิ่งไม่มีเข้าไปใหญ่นะอีกอันนึงองค์ประกอบภายในอันนี้ไม่เกี่ยวกับคนอื่นแล้ว เรายังใหม่ยังซิงต่อทุกสิ่งรอบตัวนะครับ ไม่ต้องเป็นเรื่องของการทำงานการเขียนการร่างหนังสือหรอกนะครับ ต้นปีนี้ทุกคนน่าจะมีปัญหาต้องมานั่งเปลี่ยนปี บางทีเปลี่ยนปีไว้ล่วงหน้าแล้วอ้าวกรมไอ้ตรงที่นายเซ็นดันมีเปลี่ยนคำขวัญกูต้องแก้ใหม่ ปัญหาเล็กๆ อย่างเช่นตอนผมทำงานเป็นลูกจ้างประจำผมมีปัญหากับเครื่องถ่ายเอกสารมากนะครับ บางทีถ่ายเอกสารผิดไซส์เบี้ยวไซส์กดออกมาทำรายงานการประชุมอ่ะ100ชุดออกมาเบี้ยวหมดเลยต้องแอบเอาไปเก็บแบบกลัวโดนด่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็โอ้วุ่นวายมากเนี่ยแค่ แค่ทำงานเนี่ยเราก็ใหม่กับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเวลาอายุงานยังไม่ถึง7ปี8ปีเนี่ยถือว่ายังใหม่ทำอะไรมันไม่คล่อง มันก็ทำให้เวลาในการเตรียมตัวสอบของเรามันน้อยลงไปด้วยนะครับแล้ววงจรอุบาทเนี้ยมันจะมาเกิดที่อยู่ในกรอบสีแดงนะครับคือไม่ว่าจะอุปสรรคภายนอกหรือภายในเนี่ยมันจะทำให้เราหนึ่งเลยนะครับเราไปสอบแต่เราไปสอบแบบไม่เต็มร้อยเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่เราเตรียมตัวสอบเราไม่สามารถรีดเค้นศักยภาพหรือเวลาว่างของเราอะเอามาใช้ได้อย่างเต็มที่มันก็ไปสอบแบบไปงั้นๆน่ะ รู้อยู่ว่าไปก็คงไม่ผ่านหรอกอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องไปสอบ อย่างที่สองก็คือสอบเองเลิกเองนักเลงพอคือมันมีภาวะที่พร้อมจะเลิกไม่สอบทิ้งไว้กลางทางแบบโพเทโทเนี่ยตลอดเวลาเพราะว่าคนที่สอบรับราชการมันไม่มีอะไรมาบังคับเหมือนตอนเราเรียนมหาวิทยาลัยยิ่งใครจบใหม่เนี่ยจะยิ่ง หลุดออกมาจากกรอบมหาวิทยาลัยที่ถ้าคุณไม่ไปเรียนคุณจะโดน retire อะไรแบบนี้ถ้าเกรดไม่ถึงคุณจะโดน retire แต่สอบราชการมันเหมือนกับไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ไม่มีใครบังคับคุณนะแล้วมันก็เปิดอยู่ทุกปี มันก็เลยรู้สึกว่าไว้ก่อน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 มา5ปีอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาอย่างสุดท้ายก็คือไฟติดแค่วีคแรกผมเนี่ยทำเพจมาเข้าปีที่6จะปีที่7แล้วนะ จะรู้เลยครับว่าต้นปีเวลาปีใหม่นะสัปดาห์แรกโอ้โหแบบยอด engage ดีมากนะยอดคลิปต่างๆที่ทำไว้ใน YouTube เนี่ยมีเป็น600คลิปแล้วเนี่ยณวันที่อัดเนี่ยนะยอดวิวจะสูงมากผ่านไป1อาทิตย์ยอดวิวตกต่ำมากครับต่ำเตี้ยเรียดินเพราะอะไรครับเพราะคนเราจะมีไฟ ต่อเมื่อแค่อาทิตย์แรกที่เราจะสอบแล้ว หลังจากนั้นมันก็จะเริ่มขี้เกียจมันจะไม่ใช่ขี้เกียจหรอกเวลา ปัญหาการทำงานต่างๆมันจะมารบกวนเราจนเรา ผละ ออกไปนะครับทีนี้ วงจรอุบาททั้ง3อย่างนี้มันจะเกิดวนลูปกันลองมาดูซิว่าทุกท่านที่ดูอยู่วนลูปแบบนี้หรือเปล่าอย่างแรกก็คือไปสอบแบบไม่เต็มร้อยนะไปเรื่อยๆก็เริ่มท้อเลิกพอเลิกแล้วยังไงต่อ เอาวะเรามาตั้งสติใหม่เราจะสอบใหม่มีกำลังใจแล้วนะครับแต่ไฟมันจะลุกอยู่แค่1อาทิตย์และสุดท้ายมันก็จะวนกลับไปทำให้ไปสอบไม่เต็มร้อยแล้วเราก็เลิกแล้วเราก็มาไฟติด1อาทิตย์แล้วก็วนไปวนมาแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะแนะนำเทคนิคตัวนี้นะครับผมเพิ่งลงไปในแฟนเพจพี่แมงปอเนี่ยเทคนิคอ่านหนังสือสอบราชการให้ได้คะแนนดีในปี 66 จริงๆแล้วคุณจะเอาไปใช้ปี 67 68 69 70 ใช้ได้เลยเพราะว่าเป็นเทคนิคที่ มีอยู่ 17 เทคนิคนะครับไม่ได้แบบมาจากหนังสือย่อสรุปมามันมาจากประสบการณ์ตกผลึกล้วนๆหลายอย่างแนะนำลูกเพจแนะนำผู้ติดตามใน YouTube อะไรแบบนี้ทำแล้วเกิดประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างผมทำด้วยตัวเองนะครับหลายสิ่งหลายอย่างถึงแม้ผมไม่ได้ทำเองแต่ว่าผมไปอ่านพวกงานวิจัยที่เป็นเทคของต่างประเทศนะครับแล้วก็เอามาย่อยสรุปรวมได้ 17 เทคนิคนะท่านลองไปดูในที่ผมเผยแพร่ใน Facebook นะครับเอาไปทำแค่1หรือ2ข้อเนี่ย ก็ทำให้ผลคะแนนดีขึ้นแล้วนะไม่จำเป็นต้องทำครบทั้ง 17 นะครับทีนี้สำหรับท่านที่เป็นลูกจ้างพนักงานนะครับผม คนที่ทำงานเนี่ยจะเอกชนหรือราชการก็ตามผมคัดเนื้อมาให้3ข้อ อยากให้เอา3ข้อนี้ไปใช้นะครับผมเชื่อว่า มันจะทำให้คุณรีดศักยภาพของคุณออกมาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยที่ใช้เวลาเท่าเดิมนะไม่ได้รบกวนการใช้ชีวิตด้านอื่นเลยอย่างแรกนะครับ เทคนิคแรกเนี่ยคือการเอาทุกอย่างมากองนะปกติเนี่ยตอนแรกๆที่ผมเริ่มเตรียมตัวสอบตอนภาคกตอนยังไม่มีภาคกนะครับก็คือวันนี้เราจะอ่านอันนี้เราก็ไปร้านหนังสือสมัยก่อนไม่มี Shopee ด้วยนะครับก็ต้องไปร้านหนังสือนั่งรถตู้ไปแถวหน้ารามมานั่งซื้อหนังสือมานั่งอ่าน สักพักเอ๊ะ อ่านจนจบ1เล่มแล้วจริงๆไม่จบดีหรอกข้ามไปข้ามมาบ้างขี้เกียจบ้างนะครับแล้วก็ต่ออีกสักเล่มนึงก็ไปซื้ออีกไปเอาชีทเพื่อนมาอีกไอ้เฉพาะเรื่องของการรวบรวมหนังสือเนี่ยครับใช้เวลาไปประมาณ4เดือน5เดือนแล้วอ่ะอ่านไปไม่ถึง3วันถ้าเอาเวลาที่อ่านมารวมกันนะไม่ถึง3วัน มันก็ไม่แปลกที่จะสอบอยู่6รอบแล้วตกนะครับแต่ถ้าวันที่รู้ตัวถึงวิธีการนี้เนี่ยก็คือตอนนั้นก็ผ่านมาหลายปีตอนนั้นผมสอบภาคขอแล้วนะครับ ก็คือสนามสุดท้ายที่สอบติดนั่นแหละผมเอาทุกอย่างที่คิดว่าเราจะอ่านมากองกองมันจะตั้งประมาณนี้ครับ เวลาเราตื่นเช้ามาเราเห็นกองหนังสือเราอยู่เท่านี้เราจะรู้เลยว่าเรายังเหลือ ภารกิจอยู่อีกกี่ชิ้น นะพอเราอ่านเสร็จเนี่ยเราก็ค่อยๆเด็ดไอ้ที่เราอ่านออกจากกองออกจากกองตื่นมาทุกวันทุกวัน day 15นะครับตามรูปเนี้ยกองหนังสือมันจะลดลงพอ day 20หนังสือลดลงลดลงเวลาหนังสือมันค่อยๆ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 ลดลงเนี่ยเราจะเกิดความฮึกเหิมนะครับเราจะเกิดเหมือนกับวินัยขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติถึงแม้เราจะเป็นคนขี้เกียจโดยสันดานแต่ว่าเวลาเราเห็นภารกิจมันลดลงมันจะฮึกเหิมขึ้นมาโดยฉับพลันนะครับแล้วมันจะทำให้เราโฟกัสเราจะไม่ไขว้เขวไปแบบเฮ้ยมึงอ่านวิชาอะไรให้แกอ่านวิชาอะไรเราจะไม่อ่านตามเพื่อนเราจะไปตามแนวทางของตัวเองนะครับซึ่งมันจะทำให้เราพุ่งตรงไปยังเป้าหมายของเราได้ดีที่สุดนะครับอันนี้เป็นเทคนิคแรกที่แนะนำเทคนิคต่อมานะครับก็เป็นเทคนิคที่7อย่างที่บอกบางข้อที่ข้ามก็คือฝากไปตามใน Facebook พี่แมงปอนะครับจะมีตั้งแต่1ถึง17เลยอันนี้คัดมาเฉพาะเรื่องที่น่าสนใจ เทคนิคที่7คือ แตกแบงค์ย่อยเหมือนเวลาเรามีแบงค์พันเนี่ยเราแตกเป็นแบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์20อะไรแบบนี้ครับ เวลาคนเป็นลูกจ้างคนทำงานอ่ะตอนผมเป็นลูกจ้างประจำตื่นเช้ามาวันนี้ไม่ใช่ลูกจ้างประจำด้วยแย่กว่านั้นลูกจ้างชั่วคราวนะครับ วันนี้เราจะอ่านหนังสือ2ชั่วโมงนะให้ทายว่าอ่านจริงกี่ชั่วโมง อ่านจริง0ชั่วโมงไม่ได้อ่านเลยเพราะว่าคนเป็นลูกจ้างครับคนเป็นคนทำงานเนี่ยเดี๋ยวคนนั้นก็มาใช้เวลาพักกลางวันกะว่าจะอ่านก็ไม่ได้อ่านเพราะว่าเดี๋ยวนายจะกลับมาแล้วก็มาเซ็นหนังสือแล้วรีบไปประชุมทันทีอ้าวตอนพักกลางวันกูก็ต้องรีบทำถูกไหม มันคุมเวลาอะไรต่างๆยากมากชีวิตของคนทำงานหาเวลาว่างยาวๆ2ชั่วโมง1ชั่วโมงโคตรยากครับเพราะฉะนั้นให้เราเอา2ชั่วโมงมาแตกแบงค์นะฮะแตกเป็นก้อนแรก45นาทีอย่างเช่นตื่นมาปั๊บไอ้ช่วงที่ผมแบบ เดิมพันชีวิตสูงๆอ่ะต้องสอบให้ผ่านสนามนี้แล้วอย่างเงี้ยนะครับผมตื่นมาปั๊บผมอ่านเลย45นาทีนะครับไปบางทีก็ใช้วิธีการนั่งรถปอผมจำไม่ได้สายอะไร545หรืออะไรไปลงอนุสาวรีย์นั่ง รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างคือเพื่อไปถึงกรมแต่เช้าตรู่แล้วก็ไปนั่งอ่านในห้องชั้นบนคล้ายๆเป็นห้องอ่านหนังสือ45นาที นะฮะที่เหลือก็ทำงานนะครับแล้วอีก20นาทีตอนพักกลางวัน นะฮะแล้วอีก15นาทีก็อาจจะเป็นช่วงอันนี้พูดนิดนึงเนาะอธิบดีปัจจุบันเกษียณไปหมดแล้วพูดได้แอบอู้อ่านนะครับไอช่วงประมาณบ่าย 3:30ที่เขาจะกินกาแฟคุยโสเลจิจ้าอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับผมก็เอาหนังสือมานั่งอ่านเอาข้อสอบมาฝึกทำอีกสัก15นาทีนะครับส่วนอีก10นาทีหรืออีกก้อนละ5นาทีก็เวลากลับบ้านก็อ่านสัก10นาทีนะเพราะถึงบ้านมันจะขี้เกียจแล้วครับมันจะเหนื่อยแล้วมันจะง่วงเพราะว่านั่งรถเมื่อก่อนทำงานต้องนั่งรถจากพระราม6ไปอนุสาวรีย์แล้วก็ลงอนุสาวรีย์มาต่อรถแล้วก็นั่งรถจากอนุสาวรีย์ลงเดอะมอลล์นั่งรถตู้จากเดอะมอลล์ลงหน้าบ้านนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากป้ายรถเมล์เข้าบ้านเนี่ยถึงบ้านมันเหนื่อยแล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะอ่านเป็นท่อนแรก10นาทีก่อนอาบน้ำนะครับหลังอาบน้ำมาอ่านอีก5นาทีคุยกับแฟนไม่ใช่แฟนกิ๊กเกิ๊กอะไรสมัยเนาะสมัยนู้นหล่อเนาะก็ย้อนไปดูภาพตอนสไลด์แรกแล้วกัน <laughs> อ่ะก่อนนอนอ่านอีกสัก5นาทีพอเอามันมาประกอบกันเนี่ยเอาแบงค์ทุกแบงค์มาประกอบกันมันจะเป็นแบงค์ใหญ่คือ2ชั่วโมงนะครับแบบนี้มันจะไม่กระทบกระเทือนต่อชีวิตเราแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านน่ะมีเศษเวลาที่เหลือๆอยู่ในวงจรชีวิตอยู่แล้วเอามันมาทำเป็นแบงค์ใหญ่นะครับนี่คือเทคนิคการแตกแบงค์นะแตกแบงค์พันนั่นเองต่อมาเทคนิคสุดท้ายนะครับนอกจากการแตกเวลาออกเป็นหลายช่วงแล้วเนื้อหาที่อ่านก็ควรจะแตกแยกย่อยเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เรียกว่าเป็นก้อนๆแตกเนื้อหาเป็นหลายๆก้อนด้วยนะครับปัญหานี้มันจะเกิดขึ้นเวลาสมมุติว่าสมมุติผมตื่นเช้ามา ถ้าเป็นการสอบภาคกรนะ วันนี้ผมจะอ่านเงื่อนไขสัญลักษณ์นะครับโอ้โหเงื่อนไขสัญลักษณ์เอาเฉพาะตำราที่ผมเขียนไว้ติวในคอร์สเนี่ยเงื่อนไขสัญลักษณ์ก็เกือบครึ่งหนึ่งของเล่มแล้วอะ หนาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นชีวิตลูกจ้างไม่ได้มีเงินไม่ใช่เงินก็ไม่มีถูกแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีเวลายาวๆที่จะอ่านเงื่อนไขสัญลักษณ์ให้มันจบแบบรวดเดียวด้วยนะครับเราก็จะรู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้อ่านและไว้วันหน้าวันนี้ก็คงไม่ได้อ่านและมีเวลาไม่พอไว้วันหน้าวันนี้ก็คงไม่ได้อ่านและเอาไว้วันหลังสุดท้ายเราก็ไปสอบแบบไม่เต็มร้อยหรือเลิกไปเองหรือมีไฟแค่1อาทิตย์นะมันจะวนลูปสู่วงจรอุบาทเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราแบ่งเนื้อหาที่จะอ่านออกเป็นตอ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 นเป็นก้อนเลยนะครับวันไหนหยุดยาวอย่างเงี้ยนะหรือว่าใน1วันคุณอาจจะมีเวลาว่างเยอะอาจจะช่วงตื่นหรือช่วงก่อนนอนแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอ่านมาสัก 40% เลยนะแล้วก็หยุดไว้แค่นั้นพอมันมีเวลาว่างอีกสักนิดหน่อยก็อ่าน 20% บ้าง 30% บ้างเอามาอ่านเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับเหมือนกันนะคล้ายๆกับหลักการเมื่อกี้คือ นอกจากเวลาว่างที่เราต้องซอยออกมาเนื้อหาเราก็ต้องซอยเป็นส่วนเป็นส่วนด้วยแล้วว่างเมื่อไหร่อ่านเมื่อนั้นว่างเมื่อไหร่อ่านเมื่อนั้นเอาความรู้ทุกอย่างมาผนึกรวมกันเป็นก้อนเดียวนะครับเหมือนกับการ แตกเซลล์แล้วมารวมตัวกันใหม่ให้เป็นก้อนใหญ่กว่าเดิมนะครับวิธีการทั้งหมดที่แนะนำเนี่ยจะทำให้ทุกท่านสามารถที่จะทำงานอย่างเต็มที่เหมือนเดิมเรียนรู้งานเผชิญโชคชะตา ได้เท่าเดิมแต่รีดนะครับเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดเอามาใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้นนะก็ฝากเอาไว้ให้ไปทำตามได้เลยเนาะเหมือนที่ผมบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้นอกจากผมจะบอกว่าไอ้คนคนนั้นเนี่ยนะไอ้คนในสไลด์แรกเนี่ยเปลี่ยนการแต่งตัว <laughs> อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือเอาเทคนิคที่แนะนำทุกท่านเนี่ยแหละมาบอกให้เขาทำตามนะครับสุดท้ายอยากจะอวยพรแบบนี้ครับขอให้ เพื่อนๆลูกจ้างนะครับพี่ๆน้องๆลูกจ้างพนักงานคนทำมาหากินสุจริตทุกคนนะครับ มีกำลังใจเปี่ยมล้นในการสอบเพื่อชีวิตที่ดีกว่าครับ มันอาจจะดูเป็นคำอวยพรเชยๆและธรรมดาแต่ผมอยากขยายความตรงที่ขีดเส้นใต้สีแดงครับเพื่อชีวิตที่ดีกว่าหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าเราจะไปเปรียบเทียบชีวิตที่ดีกว่าได้หรือไม่เราต้องมีชีวิตในปัจจุบันผมอยากจะแนะนำว่าจากประสบการณ์ผมเนี่ยตอนนี้อายุเกือบจะ40แล้วนะครับ เราต้องทำชีวิตปัจจุบันให้ดีด้วยอย่างเช่นเราอย่าปิดประตูโอกาส เจ้านายให้ไปอบรมอย่างเช่นอบรมภาษาอังกฤษพัฒนาทักษะคอมพิวเตอร์ไปเลยครับทักษะภาษาอังกฤษทักษะคอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งลองไปทำงานที่องค์กรใหม่ จากงานราชการโยกไปสายเอกชนจากเอกชนโยกไปสายราชการหรือโยกไปบริษัทอื่นแบบนี้อะไรที่เป็นความท้าทายอะไรที่เป็นโอกาสใหม่ๆวิ่งเข้าหาเลย อย่าตั้งกำแพงว่าไม่ได้หรอกเราอยากดูหนังสือสอบราชการเราจะมุ่งมั่นไปทางราชการอย่างเดียวนะฮะอย่าทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าวิธีที่ผมแนะนำมาทั้งหมดเนี่ยผมย้ำเสมอว่าคุณสามารถใช้ชีวิตพัฒนาชีวิตควบคู่ไปกับการดูหนังสือสอบรับราชการได้คือเราไม่จำเป็นจะต้องทิ้งทางใดทางหนึ่งนะครับมันไม่ถึงขั้นจะต้องเหมือนกับทิ้งลูกทิ้งเมียออกบวชเพื่ออยากจะบรรลุอะไรขนาดนั้นนะฮะมันสามารถทำควบคู่ไปได้นะฮะมันเป็นศิลปะในการจัดการบริหารเวลาแล้วก็บริหารชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้มีโอกาสอะไรให้พัฒนาตัวเองทำเลยครับนะไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนรู้การฝึกอบรมการทุกอย่างนะตั้งใจทำให้เต็มที่เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าชีวิตของคุณก้าวกระโดดมาดีขึ้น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 เรื่อยๆแล้วคุณหันไปมองว่าเส้นทางการสอบราชการเนี่ยต่อให้เราสอบติดรับราชการ มันไม่ตอบโจทย์ตัวเองแล้วอะเพราะว่าชีวิตปัจจุบันที่เราลงทุนลงแรงพัฒนาตัวเองมันพุ่งขึ้นมันดีขึ้นแล้วอะมันดีกว่างานสายราชการแล้วคุณก็ไม่ต้องสอบแล้วนะครับหรือสอบเก็บภาคกอไว้แล้วมีภาคขออยู่แล้วด้วยเขาเรียกบัญชีไปบรรจุก็บอกว่าไม่เอาผมมีทางเลือกที่ดีกว่านะครับหรือถ้าคุณพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึงวันหนึ่งที่เฮ้ยงานราชการมันยังคงดีกว่ามันตอบโจทย์ชีวิตมากกว่า อ่ะเรามีทางเลือกเราก็กระโดดไปสายงานราชการสิ่งที่ผมจะไม่แนะนำเลยคือแบบเราต้องโฟกัสไปที่งานราชการอย่างเดียวต้องทิ้งมันทุกอย่าง ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะอะไรครับ ประสบการณ์ที่ผมโตมาจะ40ปีเนี่ย ถามว่าความสุขในชีวิตคืออะไรผมก็ยังตอบไม่ได้นะแต่ถ้าถามว่าความสุขในชีวิตมันใกล้เคียงกับคำว่าอะไรที่สุดนะครับสำหรับผมเนี่ยชีวิตที่มีความสุขมันใกล้เคียงกับคำว่าชีวิตที่มีทางเลือกมากที่สุด สมมุติผมรวยเป็นพันล้านร้อยล้านเลยนะสาธุขอให้มันเป็นจริงสักวัน แต่ผมเลือกอะไรไม่ได้เลยอ่ะผมเป็นเหมือนซาซ่าแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมอย่างเงี้ย ผมว่าผมก็เครียดนะก็คงไม่แตกต่างจากคนรวยหลายคนที่เครียดที่เข้าโรงพยาบาลที่อัตวินิบาตกรรมฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้ที่เห็นในข่าว นะครับแต่ถ้าเราเจอปัญหาอะไรต่างๆแล้วเรามีทางเลือกนะเราเลือกไปงานราชการก็ได้เลือกทำงานเอกชนก็ได้เลือกที่จะอยู่ที่เดิมก็ได้หรือจะขยับไปที่ใหม่ก็ได้ชีวิตที่มีทางเลือกนี่แหละมันคือชีวิตที่มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่มาจนถึงตอนนี้นะครับเรากำลังพัฒนาชีวิตณปัจจุบันในงานที่ทำให้ดีขึ้นด้วยแล้วเราก็กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆในสายงานราชการนะครับเราทำสองอย่างนี้ควบคู่ได้ด้วยศิลปะของการจัดการและบริหารเวลาและผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่นะครับถือว่าโชคดีมากที่ณวันนี้คุณได้ สร้างทางเลือกให้กับชีวิตตัวเองแล้วนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ขอตอกย้ำให้กำลังใจทุกคนว่าคุณมาถูกทางแล้วครับ